คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกัสจัง channel นะคะ วันนี้นะคะกัสก็ได้ไปซื้อ ดัชมิลล์ โฟร์ in วัน นะคะ พอดีนะคะตอนนี้จะมีแก้วน้ำนะคะ ถ้าซื้อครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เราก็จะได้แก้วน้ำหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนกัสก็ได้ซื้อมาหนึ่งใบนะคะ ไม่ได้ซื้อหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือกฎกติกาก็มีอยู่ว่า นะคะ เราก็จะต้องซื้อให้ครบหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ เราก็จะได้แก้วน้ำหนึ่งใบนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อมาทั้งหมด ดัชมิลล์ โฟร์ in วัน นะคะ เป็นทั้งหมดสี่แพ็คนะคะ มันก็จะมีเป็นรส การก็ได้ซื้อมาเป็นรส ก็จะมีรสองุ่นนะคะ แล้วก็ รสผลไม้รวมนะคะ อันนี้ แล้วก็รสส้ม แล้วก็ รสสตรอเบอรี่นะคะ สี่แพ็คนะคะ ก็เป็นมูลค่าทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แก้วน้ำฟรีหนึ่งใบนะ แต่ว่ามันมีหลายลายมากเลยทุกคน กัดก็เลยเลือกตัดสินใจเลือก แบบสี่คนไปเลยค่ะนะคะ มันจะมี ตึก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 นะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าต่างๆมันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็มาแกะกันเลยค่ะ แก้วน้ำนะคะ มันก็อยู่ที่มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อใบเดียวมัน เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดเราซื้อ โฟร์ in วัน นะคะ ก็คือดัชมิลนั่นเองนะคะ เราซื้อดัชมิลสี่แพ็คได้แก้วน้ำหนึ่งใบ ใครๆก็คุ้มนะคะ ดูสิคะทุกคนน่ารักมาก อุ๊ย ดูสิทุกคน เห็นไหม น่ารักจริงๆ เรามาดูข้างในกันจะเป็นไง อุ๊ย อุ๊ย คนมันดูเหมือนว่ามันจะถอดได้นะ ถอดได้ไหมวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคน กันว่ามันมันมีสองช่องนะคะทุกคน มันมีสองช่อง แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะ
อุ๊ย ทุกคน
อุ๊ย ทุกคน มันแขวนได้ เฮ้ย มันแยกส่วนประกอบได้ทุกคน เจ๋งมาก เดี๋ยวเราต่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ต่ออย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ใส่ อุ้ย ก็คือแบบ คุ้มไปเลยนะคะ สุดๆ ถ้าใครอยากได้นะคะ ไปถ้าใครอยากได้นะคะ ไปหาซื้อได้ที่เทโกโรตัสทุกสาขาเลยนะคะ คือว่าใครไม่ซื้อนะคะ คือพลาด รีบไปตามกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะกายก็มารีวิวแค่นี้นะคะ ก็ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย